ว่ามาเลยชื่ออะไรจ๊ะดังๆถือไว้เลย
หันทางไหนคะ
ถือไว้เลยไม่เป็นไรพูดไป
ชื่อนภัสวรรณกวานดาค่ะ
ณภัสวรรณ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ ปัญหาชีวิต
ก็ โยมทำแท้งลูก2 คนค่ะ แล้วก็
ไม่เป็นไรอันนั้นนะมันทำอยู่แล้วแต่ว่า
มี กุมาร2 คน
เอาปัญหาชีวิตก่อนแม่
ปัญหาชีวิตตอนเมื่อก่อนนะมีแต่ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรแล้ว
ตอนนี้ทุกอย่างโอเคหมด
ค่ะ
การงานการเงินดี
โยมเป็นครู
สุขภาพดี
เกษียณแล้วสุขภาพแต่มีสุขภาพเจ็บหัวเข่าแล้วก็เป็นกรดไหลย้อน
อันนี้ก็พูดไงปัญหาชีวิตเนี่ยคือสุขภาพใช่ไหมเจ็บหัวเข่าใช่ไหม
ค่ะ เจ็บหัวเข่า
มีอะไรอีก
เป็นกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนมีอะไรอีก
แล้วก็มักจะเจ็บคอค่ะ
เจ็บคอ อันนี้คือสุขภาพมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาเป็นเวลากี่ปีมาแล้ว
ก็
2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี
เป็นมานานแล้วค่ะแต่ว่าโยมปฏิบัติธรรมมันก็เลย
ไม่ เป็นมากี่ปีแล้วเริ่มตั้งแต่เป็นน่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็ก
ตอบตามคำถามหลวงพ่อ
ตั้ง
เจ็บหัวเข่า ก็เพิ่งจะเจ็บค่ะ
เพิ่งจะเจ็บบางอย่างเพิ่งจะเป็นบางอย่างก็เป็นมานานแล้ว
ค่ะ
ครอบครัวโอเคสรุปแล้วมีแต่สุขภาพเล็กน้อยไปทำแท้งมากี่คน
2 คนค่ะ
2 คนทำแท้งกุมารกี่องค์
กุมาร2 องค์
อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นเหตุใช่ไหมที่ไปทำมาที่จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเทวดามีเด็กแท้ง2 คนกุมาร2 องค์ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มองเห็นเลยเช่นนั้นหา เดินเคียงคู่กันเข้ามา เห็นแล้วสินะแหละท่านแล
และไปทำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าเป็นกรรมของส่วนตัว
ท่านเอ๋ย ถ้ามีเด็กนั่นแหละ ให้รู้แท้ความสุขนั่นแหละหนา ไม่ยืนยาวหรอกท่านนั่นแหละครับชีวิตหนาลำบากกันนั่นเอ๋ย การงานการเงินก็ติดขัด ชีวิตนั้นสุขภาพนั่นแหละหนอ ก็เจ็บป่วยหาสาเหตุไม่ดีพอ รักษาหนอก็ไม่หายจางแหละท่านเอ๋ย
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายณเวลานี้ ที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องสุขภาพนอกนั้นก็เป็นเรื่องพอเยียวยาได้ต้องการให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ต้องการค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลยจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ต้องรักษาศีลนั้นนั่นแหละหนา ภาวนาให้กันนั่นแหละครับเอาบุญหนาส่งให้เด็กไปเกิดแล
แท้ง2 คนกุมาร2 องค์เป็นเวลากี่วัน
เด็ก2 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละหนอ กุมารอีก2ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีก20 วันนั่นเอ๋ย
50 วันพร้อมเลยพร้อมเมื่อไหร่
เพราะวันนี้เลยค่ะ
พร้อมวันนี้เลย เด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
ผู้หญิงกี่คน
2 คนค่ะ
2 หญิง
ค่ะ
ชาย2
ใช่ค่ะ
โอเค ชื่อบอกมา
1 2 3 4ค่ะ
1 2 3 4กวดน้ำให้ลูก1ลูก2ลูก3ลูก 4ตามนี้กินอะไรบอกมา
ใช่ค่ะ กินค่ะกินพิซซ่ากินสปาเกตตี้กินข้าวอบไก่กินข้าวไก่ทอดกินข้าวผัดกินข้าวซุกี้กินมาม่าเกาหลี
บอกมา พอแล้วพอแล้วเยอะแยะ อ้าว น้ำหนมร้านค้าทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ได้ค่ะ
บอกมา
ชุดเด็กผู้หญิงสองชุดเด็กผู้ชายสองชุด
2 ชุดเด็กผู้หญิง5 ถึง 7 ขวบ
ได้ค่ะ
แล้วเด็กผู้ชายใส่อะไร
ชุดเด็กผู้ชายค่ะ
2ชุดชาย5 ถึง 7 ขวบ เรียบร้อย ปล่อยสัตว์
อาหารได้แล้วเหรอคะ
อาหารได้แล้วไงพิซซ่าสปาเกตตี้อะไรเนี่ย
เห็นไหมได้สองอย่างเองหลวงตาจดแค่สองอย่าง
อันนี้เขาจดไว้เยอะ
ข้าวอบไก่ ข้าวผัด
ข้าวอบไก่
มาม่า
มาม่า
เกาหลี
เกาหลีด้วยวงเล็บตามนี้
ค่ะ ครบนะคะ
ครบไม่มีปัญหา
ไม่ได้นะเราทำข้อสอบมาทำข้อผิดข้อหนึ่งมัน
ต้องตอบให้ครบใช่ไหม
สอบตกเองใช่ค่ะแล้วมันสอบตกได้ค่ะ
จะสอบตกอีกใช่ไหม ยิ่งการกินนี่เรื่องใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะติวมาหลายเดือนแล้วค่ะ
นานๆจะได้กินทันที
ใช่ค่ะ
ตามนี้แถมหน่อยก็ได้
ค่ะ
ถ้ามีอะไรคิดออกก็ เติมเข้าไปบ้าง
ค่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
สาธุจะได้แสดงน้ำใจ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องตีกันต่อไป ตามนี้ปล่อยสัตว์หรือยัง
ยังค่ะ
บอกมา
ไปกบมาค่ะหลวงตา
กบกี่ตัว
กบสี่ตัว
4ตัว
ปลาไหลสี่ตัว
ไหล4ตัว
ปลาหมอสี่ตัว
โอเค
พอแล้วค่ะ
สังฆทาน
สังฆทานสี่ชุดค่ะ
ไหวไม่ไหว
ก็มีสี่คน
ไหวค่ะ
ไหว4ชุดพร้อมจัดวันนี้บวชเลย
ค่ะ
ถอยกำลังออกหน่อยอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้มีปัญหาสุขภาพกรดไหลย้อนเจ็บคอเจ็บอะไรต่างๆถอนออกจะได้ตั้งใจปฏิบัติจะได้มีบุญเยอะ
หลวงตาถอนแค่50%นะคะ
นี่ตั้งใจดูพฤติกรรมก่อนใช่ไหมถ้าพฤติกรรมดีอาจจะถอนเพิ่ม
ใช่ ใช่ถอนเยอะๆแต่ถ้าพฤติกรรมดีจะไม่ถอนค่ะก็จะเพิ่มกำลัง
อย่ามานั่งเหม่อลอยอย่ามาคิดว่าทำไมเมื่อไหร่จะกลับบ้านสักทีหนึ่ง
ได้
อย่าไปคิดว่าประตูยังไม่ปิด
ค่ะ
นั่นยังไม่ทำ
ค่ะ
เลิกตัดออกไปเลย
ไม่ผ่านเลย
ตัด บวชเลยเป็นนักบวชเป็นพระ
ถึงจะเอาข้าวอกไก่มาชิมหม้อก็ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านข้าวไม่ได้เรื่อง
ค่ะ
ไม่สู้ไอ้ปฏิบัติธรรม่
ใช
ตามนี้นะ
เจ้าค่ะ
เรียบร้อยเข้าใจแล้วเขาเป็นนักปฏิบัติ
จ้า
ไปเชียร์กันหน่อย
จ้าหลวงตา
บายบายไปได้
จ้าหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี